อยู่แต่อยู่ได้ไหม อย่าไปไอ้จุดตันไปจะรู้ว่าหัวใจแต่หนูเจ็บเจอมันแล้วโต นี่อินตัมบาลา ฉันจำบอกลาไม่พ้นนนฟ้าจะรู้ดี ดูดูไอ้จะนั่นไอ้ใจเจอ ว่าว่าจะนี่แต่ตอนนั้นฟันรอ จึงตันตันตัน ที่ปัจจุบันเห็นแต่ได้ที่แต่ว่านั้น ตันดอกโลดไม่ ไอ้ตันเดี๋ยวลูกเหมือนนั่นละอีอิวหัวแต่เหมือนเต้
เดี๋ยวหัวแตกเหมือนเจ้อีก ไม่รู้เรื่องเลย
มาม่าอย่ามาเยอะ อย่าบอกมาม่าอีก
ให้เจ็บไปเลยอยากลงเตียงดีนักอะ อย่าถีบน้องไม่เอาน้องเจ็บลูก เอามือเท้าออก เอาเท้าออก อยากโดนตีใช่ไหมคะ มาม่าบอกให้เอาเท้าออก ร้องเพลงแม่จ๋าหน่อย เร็ว one two three แม่อะไรเร็ว ไม่แคะลูกเดี๋ยวแม่ออกให้ ไหน ไม่มีอะไรเลยลูก อุ๊ย เจ็บปะครับ
มีเนี่ยหมามีเนี่ย
อ๋อค่ะ ไหนเจ๊ลองแม่จ๋าให้มาม่าฟังหน่อย
แม่จ้าไม่นี่
ไม่ได้ยินค่ะลูก
แม่จ้าไม่นี่
อ้าวไม่งั้นจะให้น้องนาวาร้องให้ฟังนะ น้ามือออกสิน้ามือปิดปากอะ
ไม่ ตี ไปตอบตันทีวี เออ
อาศัยอยู่กับ
ตายเลย
อย่าแคะดิลูก
บอกใจร้ายนี้ไปเดี๋ยวนี้ หัวใจ ที่หัวใจ แม่อยู่ไหน